สวัสดีจ้า เจอน้องหนุนอีกแล้วค่ะ อะไรคะ น้องหนุนเล่นกับหมา แมวม่อนหนุนเล่นกับหมาแล้วบ้าเนี่ย แฮม เรียกแฮม แฮม จับอย่าระวังมันกัดนะลูกมันจะกัดเด้ เดี๋ยวมันสิกัด รถหลบรถไอ้แฮมหลบรถโอ้ เอาไม่ขึ้นไม่ขึ้นเดี๋ยวรถเขาล้มหนุน สวัสดีค่ะหรือยังสวัสดีค่ะ ไม่ต้องไปกดไม่ต้องไปกดนั่งเฉยๆ
ไปไหนเนี่ย
หืม
ไปไหน ไปไหน
ไปขึ้นบ้าน แฮมไปนู่นแล้ว นู่นแฮมอยู่นู่นแล้วแฮม รถมานะ รถมานะรถมอไซค์มารถมอไซค์มา รถมอไซค์มา เดินไปดูแฮมเหรอ เดี๋ยวรถให้รถไปก่อนให้รถกลับมาเองนะ ยาย สวัสดีค่ะยายหรือยังสวัสดีค่ะ
ไปเที่ยวกับยายมั้งไปเที่ยวกับยายมั้งไปเที่ยวกับยายก่อนยายหนมมาให้เดี๋ยวมาส่งเดี๋ยวมาส่งนะ เดี๋ยวมาส่งนะ
บ๊ายบายด้วย ขอบคุณค่ะยายด้วยนะ ยายให้ขนมมันต้องขอบคุณด้วยนะ ไปนู่นแล้วไปกับยาย ไปตึกตรงขาม นนไปกับยายแล้ว
นี่ใครกิ๊กอยู่มันโวยวายเนี่ยกิ๊กไม่ยอมหรอก
กิ๊กก็จะเสียงดัง
เพราะกิ๊กมันนอนมันขึ้นไปมันเหนื่อยมัน
ขอถ่ายหน่อยนะจ๊ะ
จะให้พูดอะไรไหมคะ
พูดเลยค่ะพูดได้เลย
อันนี้คือกำลังต้มข้าวให้หมาอยู่นะคะ
อ๋อนะคะ
เพื่อไปเลี้ยงหมาจรที่หลังเขตดอนเมืองนะคะ ถ้าทุกคนน่ะอยากจะร่วม
อ๋อ สาธุสาธุค่ะ
ร่วมโมทนาบุญด้วยก็ได้นะคะ
อย่า
รีบสาธุเลยเนาะ
ถ่าย
เดี๋ยวไปบอกขยะก่อนนะว่าทำไมอาทิตย์ที่แล้วไม่มา
ถ่าย YouTube
โอเค
ถ่ายเล่นๆไป
แบ็คแฮมแบ็คแฮมนี่
ถ่ายเล่นๆไป
ถ่ายเล่นๆไปนะ
โม่
ไล่หมูมันไล่หนูไปไหนอะอันนี้ชื่อโมโม่นะจ๊ะนั่นมันแบ็คแฮมนะคะโมโม่นะคะ
นี่ชื่อโมโม่ ได้3 นาทีต้อง8 นาที
ฮะ
ต้อง 8
ต้อง8 นาทีใช่ไหม ถ่ายไปเรื่อยๆแบ็คแฮมแฮมมา
แฮม
แบ็คแฮม
หนุนก็ไปกับยายแล้วยายพาไปเอาขนม
ดีแล้วล่ะมาเผื่อฉันด้วย
<laughs>
เดี๋ยวนะมาแบ่งยายด้วยเจ๊สาว
ต้มไก่ต้มไก่ให้หมานะคะ
ต้มไก่ให้หมา เอาไว้ให้หมานะคะหมาจรเยอะแยะเลยค่ะเป็นร้อยๆตัวเลย
ใครสนใจที่จะทำบุญก็
ร่วมบุญได้นะคะ
ทักร่วมทำบุญทักมาได้นะคะ
ยายต้องทำทุกวันเลยค่ะยายขาก็ไม่ดีค่ะ
ยายทำทุกวันเลยค่ะ
เอาไปส่งค่ะ สงสารหมาค่ะ คือดีเดียวอะ กำลังต้มอยู่นะคะใกล้จะสุกแล้ว แบ็คแฮมมาแฮมมาแบ็คแฮม อันนี้ไม่ใช่หมาจรนะคะ
เอา รถเขียวๆนี่คือรถอะไรคะรถเขียวๆ
รถขยะ รถขยะค่ะ แบ็คแฮม
แฮม
ไก่ยังไม่สุกเลยแบ็คแฮมยังกินไม่ได้
แฮมรอไก่
แบ็คแฮมรอไก่
กินอยู่แล้วไก่
กินอยู่ กินไก่อยู่ แบ็คแฮมคนสวย
นึกว่ารอน้ำพริกรออะไรไป แฮม แฮมอ่ะยิ้มยิ้มทักทายหน่อยเร็ว
นะ แฮมยิ้มกัน แฮม
แต่ก็เหมือนมันยิ้มอยู่นะเนี่ย
เหมือนใครนะ
เหมือนมันยิ้มอยู่
ใช่อารมณ์ดี ยิ้มเก่งยิ้มเก่ง
<laughs> วันนี้กาแฟร้านนี้หยุด
ไหน อร่อยไหม อ๋อนึกว่าเองชื่อร้านนี้
แล้วหยุดวันนี้
เดินตามมาอ่ะ
อ้าววันนี้มีมา2 คันนะ
คันละที่
อ๋อ หนุนจะได้ขนมอะไรมาเนาะ
มาสองฝั่งเลยวันนี้
เมื่อวานที่ยายแกให้ขนมมาเขากินนี่ดีขนมมันนั้นนะ
ยายไหน
ยายนี่แหละแกให้
ขนมอะไร
ขนมอะไรไม่รู้แต่หนูกินก็อร่อยอยู่นะ
มันเป็นแบบไหน
มันคล้ายๆข้าวเกรียบนะ แต่มันอร่อยไอ้เนโต้ก็ชอบกินกินยืนกิน
เหรอ แกเอามาให้ประจำ
แย่งกันกินจนร้องไห้เลย
เพราะลูกแกน่ะได้มาจากเมืองไอ้ที่เขาตั้งบูธอยู่ที่เมืองทองเห็นปะ
นะ
เออ
เขากินไม่ทันหรือว่ายังไง อ่ะแล้วลูกหลานแกไม่กินเหรอ
ไม่ กินหรอกได้มาทุกวันวันเป็นหอบ
โอ้ ให้เห็นเยอะๆเขาไม่ค่อยอยากกินนะเขาเบื่อ
เขาเบื่อเขาไปทำทุกวันเขาไปทำงานที่อยู่ที่เมืองทองทุกวัน
อืม
เขาไม่กินหรอก เราไม่อยากให้ข้าวมันเพราะอะไรปะ มันมาทุกวันแล้วเรากลัวรถยนต์มัน
อืม
เจ้าของเขาก็ให้อยู่นะเขาบอก
อืม
ไม่ใช่ว่าเขาปล่อยให้อดนะแต่มันไม่กินมันจะมาเรามีตับมีอะไรมันก็จะมากินแต่เรากลัวรถนะเช้าเย็นมันมาเนี่ยเรากลัวรถเหยียบมัน
อืม ไอ้นี่มันอร่อยหรือเปล่า
เราก็เลยไม่กล้าถ้าให้เนี่ยมันจะเคย
อยู่นี่มันอร่อยหรือว่ายังไง
มันอร่อยเพราะเราให้กินตับเยอะๆแต่วันนี้ไม่มี
อยู่ที่นู่นกินอะไรล่ะแฮมกิน
อาหารเม็ดหรือว่ากินอะไรลูกแฮม
หรือว่ากินปน
อยู่บ้านกินอะไร
กินปนกินแจวสิ
กินแจ่วบ่ปลาร้าซับหรือยังไง
ว่า <laughs>
ไปบ้านไปลูกไป
แต่มันก็กลับบ้านถูกอยู่นะ
โอ้ <laughs> มันก็มา
นะ
เหมือนไอ้มู่เนี่ยไปถึงไหนมันก็กลับ
มาเอง อ๋อมาเองไปเองมัน
โม่
เหมือนกับไอ้สามตอนนั้นน่ะเนาะ
ใช่ไอ้สามไป เย็นมาไปเฝ้าไอ้ร้านทอง
อืม
ไม่รู้เขาจ้างมันหรือเปล่าไม่รู้
<laughs> เขาก็คงให้อาหารด้วยแหละมั้งเขาอยู่
ให้
เขาเคยให้อยู่ใช่ไหม
แต่เขาไม่ให้มากหรอกเขาก็บอกว่าให้วางได้แต่ว่าถ้าเป็นหมาตัวอื่นเขาไม่ให้
อ๋อ อืม
เพราะว่านกอ่ะมันไปกิน
มันไม่ใช่ว่าเพิ่งมา
มันก็เหมือนกับเขาไปนอนเฝ้าให้ด้วยแหละ
ใช่ นกอ่ะ นกมันจะขึ้นไปกินของเขา
รถขยะสัปดาห์ที่แล้วเขาบอกคนขับลาพักร้อนหนูเลยบอกลุงวางโกหกหนูเหรอก็คนนั้นไงคนนั้นน่ะเขาลาพักร้อนหนูบอกหนูจัดการแล้วคนขับอ่ะ
นู่น เยินเรียกแม่อย่างกับยายนะ
หนูก็เลยบอกว่า ถ้าอาทิตย์หนึ่งสองครั้งไม่ได้ก็ขอเป็นอาทิตย์ละครั้งก็ยังดีมัน
บ๊ายบาย
เออ
จะได้ไม่ต้องสะสมเยอะ
เออ
เก็บก็ยากแล้วมันแมงวันด้วยไง
ใช่
คลิปนี้ไว้ก็นี่กันนะจ้าเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าจ้
ซันนี่แล้วค่ะ
8 นาทีแล้วเหรอ
า จ้าสวัสดีค่ะ
บายบาย